นี่เป็นต้นไผ่ซางหม่นที่เจริญเติบโตได้ดี ปลูกเรียงรายไว้อย่างสวยงาม ภายในไร่สุขชาติ ตำบลดงอีจาน อำเภอโนนสุวรรณ จังหวัดบุรีรัมย์ ของนายเที่ยงสุขกลาง ซึ่งได้ใช้ประโยชน์จากการปลูกไผ่ซางหม่นหลายอย่าง ทั้งลำไผ่และก็หน่อไผ่ โดยนายเที่ยงชาวบ้านอำเภอโนนสุวรรณ จังหวัดบุรีรัมย์ได้กล่าวว่า ได้รับการสนับสนุนต้นกล้าไผ่ซางหม่นจากสปก.บุรีรัมย์จึงได้นำมาทดลองปลูกในไร่ของตนเอง โดยปลูกไว้ประมาณ สองร้อย กว่าต้น ปลูกตามแนวของคลองน้ำภายในสวน ปรากฏว่าไผ่ซางหม่นเจริญเติบโตและก็แตกกอได้ดี ส่วนการดูแลก็แทบไม่ต้องทำอะไรมากมาย เนื่องจากไผ่ที่ปลูกนั้นได้รับความชุ่มชื้นจากคลองน้ำอยู่แล้ว ปัจจุบันตนนำไผ่ที่ปลูกมาใช้ประโยชน์หลายอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งลำไผ่นำมาใช้เป็นไม้ค้ำยันต้นผลไม้ภายในสวน ทำเป็นแคร่ทำเป็นรั้ว และนอกจากนี้ยังนำลำไผ่มาใช้ทำเป็นปุ๋ยได้อีกด้วย โดยการบดละเอียดและก็นำมาเป็นวัตถุดิบสำคัญในการทำปุ๋ย ซึ่งช่วยในการเจริญเติบโตของต้นพืชที่ปลูกไว้ในสวนได้ดีมาก และสามารถตัดลำไผ่ขายสร้างรายได้เสริมอีกทางหนึ่งด้วย สำหรับไผ่ซางหม่นเป็นไผ่สายพันธุ์พื้นเมืองที่พบมากในพื้นที่ภาคเหนือ โดยลักษณะพิเศษที่เจริญเติบโตได้เร็ว ลำต้นมีขนาดใหญ่สม่ำเสมอ ตรงตามธรรมชาติ แข็งแรง เนื้อไม้หนา กิ่งแขนงน้อย สูงประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เมตร ลำต้นสามารถใช้ประโยชน์ได้ตลอดทั้งลำในการแปรรูป และก็ใช้ประโยชน์ในการทำการเกษตร นอกจากนี้ยังเก็บหน่อมารับประทาน และก็นำไปขาย รวมไปถึงทำต้นพันธุ์จำหน่าย สร้างรายได้ที่ดีจากการปลูกไผ่ซางหม่นได้อีกด้วยครับ
ถ้าเราสิเฮ็ดสวนปุ๊บเราต้องมีไม้ไม้ไม้ไผ่เนี่ยมันใช้ประโยชน์ได้หลากหลายครับอย่างอย่างน้อยๆล่ะ
ครับ ครับ
เป็นไม้ใช้สอยใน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 สวนเราได้
ครับ
หนึ่งเราก็เฮ็ดเฮ็ดเป็นไม้ค้ำยันก็ได้สอง
ครับ
เป็นเฮ็ดเป็นเครื่องจักสานเป็นแต่เป็นแคร่เป็นหยังก็ได้ที่เป็นจักสานเนี่ยถ้าเรามีฝีมือในด้านนั้นเราก็เฮ็ดได้
ครับ ครับ ครับ
แต่ที่นี่ก็สามารถไปเฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นทางก็ได้แล้วที่นี่ส่วนหนึ่ง
ครับ
ที่สำคัญที่สุดคือที่คือความตั้งใจคือเอาไปเฮ็ดปุ๋ยครับ
อืม
ครับ
ปุ๋ยนี่คือ คืออิหยัง คือ คือตัว ตัวใดครับ ตัวใดของ ของ ของไผ่ คือรำคือขุย
คือเอาเอาเอาลำมันเลยครับ เอาลำมาแล้วก็เอามาเอาเอามาบด เอามาบดเป็นเป็นเป็นผงเป็นเป็นละเอียดบดละเอียดแล้วก็มีเครื่องสับแล้วก็มามาหมักเป็นปุ๋ยครับ
อืม อืม
เพราะตัวนี้เป็นเป็นเป็นรู้สึกว่ามันจะทำให้ดินร่วนซุย
ครับ
แล้วก็มันจะเพิ่มความหวานของผลไม้ได้ครับเพราะเราผงผงไผ่เนี่ย
อืม ครับ ๆ ๆ อ่า พอปลูกไว้หลายปานใดครับ ตอนแรกปลูกจักต้นครับ
อ๋อที่แรกก็อยู่ประมาณสองร้อยกว่าต้นนี่แหละครับ
อ๋อ สองร้อยกว่าต้นปลูกยาวไปนำ
ครับ
นำ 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 นำคลอง ผมเห็นเป็นลักษณะคล้าย ๆ คลองบ่
ครับแม่นมันเป็นร่องน้ำครับเพราะว่า
ร่องน้ำอ๋อ เป็นร่องน้ำ
ครับ
ครับเพื่อยึดยึดดินไว้นำแม่นบ่
ก็เลยปลูก ยึดดินไว้ครับ
ตอนนี้เห็นแตกกอบักหลายแล้ว
ครับ
อ๋อครับ
ก็พี่น้องเพิ่นผู้ใดเพิ่น มีธุระอยู่ไสนี่เพิ่นก็มาขอซื้อจั่งซี้ก็ก็บ่ได้ว่ากันก็ให้เพิ่นครับ ซื้อแหน่แจกแหน่แถมแหน่ไปซั้นล่ะครับ
อ๋อ ลำละเท่าใดก็ว่ากันไปตัดไปอ๋อปกติเพิ่นมาขอซื้อเขาให้ลำลำเท่าใดครับเนี่ย
ครับ ก็ก็หกสิบบาทครับ
อ๋อเพิ่นตัดเอาหรือเราตัดให้
ก็แล้วแต่ครับถ้าเพิ่นตัดบ่ไหวเราก็ตัดให้ก็ได้เพราะว่ามันตัดง่ายครับมันบ่มีแขนงครับ
อ๋อ อืม
มันมีแต่ลำมาก็ตัดแล้วเนาะครับ
ผมสังเกตลำคือตรงซีรีส์ขึ้น
ครับ มันเป็นมันเป็นมันเป็นเอก
งามคักแท้ลำก็ใหญ่
มันเป็นเอก ครับเป็นเป็นเอกลักษณ์ของเขาอีกเลยครับเป็นไผ่ซางหม่นเลยครับเนี่ย
อ๋อ อ๋อลำใหญ่เนาะ
ครับ
ครับครับครับแล้วแล้วแล้วอ่ามันมันแตกกอดีบ่ครับไอ้เร็วบ่ปลูกจักจักเดือน
ก็อันนี้มันอยู่กับอยู่กับความชื้นครับ เพราะว่าถ้าความชื้นได้เขาก็ขยายกอได้เร็วคือกันครับ
อ๋อเร็วแม่นบ่
เร็วครับ
ครับครับเราเราปลูกไอ้ตอนนี้ปลูกได้จักเดือนแล้วจักปีแล้วครับ
ก็ได้ประมาณเจ็ดปีครับ
อ๋อเจ็ดปี
ครับ
เจ็ดปีตอนนี้กอบักใหญ่แล้วแต่ว่าแต่เราเราเรา
ครับ ก็ตัดไปเรื่อยครับสางออกไปเรื่อยครับ
ไอ้ตัดออกเรื่อยๆ เอ่อสางออกไปเรื่อยเอาไปใช้ประโยชน์เรื่อยๆว่าซั่นเถาะ
ครับ
ก็ถือว่าคุ้มค่าเลยแม่นบ่ปลูก
คุ้มครับ คุ้ม
เออ
คุ้มค่าเลยล่ะครับ
<laughs> แล้วเรารักษาหน้าดินนำเด้อเพราะว่าเพราะดินมันจะบ่บ่ถูกสะถูกถูกพังทลาย
ครับแม่นครับ มันมันมันคือมันยึดดินไว้ที่นี่ว่า
ครับ
ผมผมลองลองสังเกตเบิ่งว่า ผมปลูกปลูกเอาไม้ป่าไปปลูกใส่เบิ่งว่าเอ้ามันก็เขาก็เกิดได้นะ
ครับ ครับ
เพราะว่ารากรากไผ่เขาหลายก็จริง แต่ว่า
ครับ
มันบ่ได้แน่น แต่ว่ารากพืชรากต้นไม้อย่างอื่นก็สามารถชอนไชได้ก็เจริญเติบโตได้คือกัน
ครับ อืม ครับครับปลูกนำกันได้
ปลูกนำกันได้ครับ
อ๋อครับครับตอนนี้ก็ใช้ประโยชน์กับเขาเรื่อยๆสอง
ครับ
สองร้อยต้นก็กลายเป็นสองร้อยกอเพราะว่าเขาขยายกอ
ครับ ครับ
แล้วก็ได้ได้ได้กินหน่อมันนำบ่ครับ
ก็หน่อก็ได้กินครับ พี่น้องผ่านไปผ่านมาก็ผู้ใดหิวผู้ใดอยากก็
อืม ครับอา
ก็เห็นแต่ฮอย
เพิ่นบ่เพิ่นมาขอพันธุ์เราแล้วบ่บัดนี้
ก็ตอนแรกพันธุ์ก็เฮ็ดขายอยู่ครับ ตอนตอนกิ่งมันขายอยู่ครับ
อ๋อ
ปกติก็ขายกิ่งละห้าสิบบาท
อ๋อตอนตอนนี้เราก็เฮ็ดพันธุ์ขาย
ครับเฮ็ดพันธุ์ขายนำ
อ๋อตอนนี้ก็ยังเฮ็ดอยู่แม่นบ่ครับ
เฮ็ดอยู่ครับ
อืมแสดงว่าคุ้มเกินคุ้ม
ครับ
ได้มาปลูกเนี่ย
ครับ
อ๋อแสดงว่าได้ได้เทิงได้กินหน่ออ่าได้เทิงเอาลำไปเฮ็ดปุ๋ย
แม่นครับ
เอาลำมาเฮ็ดไอ้ใช้ในการเกษตรเอามาค้ำเป็นไม้ค้ำยัน
ครับ
ในส่วนของต้นทุเรียนต้นหยัง
ครับ ได้
เอามาเฮ็ดเป็นใบบันไดนำบ่
เฮ็ดอยู่ครับ เฮ็ดเฮ็ดได้คือกันครับ
<laughs> ครับ
ก็เฮ็ดไว้ใช้คือกันครับ
เฮ็ดบันไดไว้ใช้นำเฮ็ดเฮ็ดคอกนั่นคอกนี่บ่คอกปศุสัตว์นำบ่
ครับ เฮ็ดครับ
เฮ็ดรั้วเฮ็ดหยังนำเนาะ
เฮ็ดคอกงัวก็เฮ็ดครับ
ว่าแล้วเฮ็ดรั้วนำ
เฮ็ดรั้วนำ
โอ้ยคุ้มค่าอีหลีเนาะ
ครับ
โอ้ครับครับครับเอาถ้าพี่น้องสนใจครับอยากมาเบิ่งอยากมาเบิ่งการใช้ประโยชน์ของของพื้นที่เกษตรของเขาเพราะว่าผมเบิ่งลักษณะแล้วปลูกหลายอย่างอ่าปลูกพืชหลายอย่างลักษณะของเกษตรผสมผสานแล้วก็มีแต่พืชเศรษฐกิจหลายอย่างที่น่าสนใจเลย
ครับ ครับ
นะครับถ้าพี่น้องสนใจเพิ่นจะมาเบิ่งแบบใดจังไดครับพอมีฮอดทุเรียนไหมอืม
ก็
ครับ
ถ้าพี่น้องสนใจก็เข้ามาเบิ่งได้ครับ อยู่ที่ไร่สุขชาติครับ
ครับ
ก็เข้ามาเบิ่งได้ครับ
ครับ
พิมพ์เข้ามาเบิ่งแล้วก็ หรือว่าโทรติดต่อมาก่อนก็ได้ครับ
ครับ
เบอร์โทรก็ ศูนย์แปดหนึ่ง สามศูนย์เจ็ด ห้าเก้าห้าสี่ ครับ
ครับอยู่ที่อำเภอ
โนนสุวรรณ
โนนโนนสุวรรณ
ครับ
จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเนาะ
ครับ
ครับครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ